การเมืองจะยังไม่นิ่งยังไงการเมืองจะยังไม่มีความชัดเจนยังไงแต่พรรคก้าวไกลของเราชัดเจนเหมือนเดิมขอทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวชัยนาทขอเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตรขอดูแลอุตสาหกรรมโคนมและอยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศไทยและต่างชาติมาเที่ยวที่ชัยนาทกันเยอะๆให้เศรษฐกิจชัยนาทรวยรวยแล้วก็รวยต่อไป อ๋อเหรอ อันนี้เดี๋ยวก็มีสื่อมวลชนอยู่แล้วเขาจะหาว่าโฆษณาเดี๋ยวผมจะผิดกฎหมายอันนี้อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ โอ้โหสุดยอดเลยฮะ สุดยอดมากอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกทีนะเรื่องนี้ แต่พี่น้องครับเรื่องที่ยังต้องพูดคุยกันต่อตั้งแต่เรามาเป็นอดีตอนาคตใหม่จนกระทั่งมาเป็นพรรคก้าวไกล เราเติบโตขึ้นมามากกว่าเกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง จากที่เคยให้คะแนนเรา สี่หมื่น กว่าคะแนนกลายมาเป็น เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนในปี หกหก ที่ผ่านมาและถึงแม้จะไม่ได้สสเขตในชัยนาทแม้แต่หนึ่งคน แต่คะแนนบัญชีรายชื่อคะแนนของพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง และนั่นก็เหมือนไอ้เป้ที่มีน้ำตาลโตนดเป็นหัวเชื้อเรามั่นใจเหลือเกินว่าการทำงานการเมืองแบบพรรคก้าวไกลวิถีแบบก้าวไกลวิสัยทัศน์แบบก้าวไกลวิธีปฏิบัติวิธีครองตนแบบพรรคก้าวไกลเรามาถูกทางแล้วครับพี่น้องและเชื่อเหลือเกินว่าคะแนน เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนที่พ่อแม่พี่น้องให้กับพรรคก้าวไกลมาจะเป็นหัวเชื้อในการหมักในการบ่มในการแช่ในการกลั่นให้วิถีประชาธิปไตยได้เกิดขึ้นที่ชัยนาทนี้ไม่ต่างกันกับที่พี่น้องเอาน้ำตาลไปทำเป็นไอ้เป้เพิ่มมูลค่าให้กับประชาธิปไตยทำให้ชัยนาทเป็นเมืองที่มีความเข้มแข็งใกล้ชิดกับประชาชนการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกันครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ ยังไม่ไปไหนนะยังไม่ไปไหนเดี๋ยวจะขอเดินดูแล้วขอคุยเรื่องสุราก้าวหน้าคุยเรื่องเกี่ยวกับไอ้เป้ไปก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยได้ถ่ายรูปกันแต่เมื่อกี้ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกคะแนนทุกความไว้วางใจแล้วก็ทุกการต้อนรับนะครับที่มีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลยังไงเดี๋ยวขอขอร่วมวงสักเล็กน้อยครับแล้วก็คุยเรื่องสุราก้าวหน้าด้วยกันนะ
ใช่ใช่
เชิญเชิญมีใครบ้างครับขึ้นเวที
เดี๋ยวมีผมมี
มีนัดค่ะ
มีนัดครับ อาจารย์เดชรัตน์ครับคุณพริศครับมา
พี่ป๊อปคะ พี่ป๊อปเชิญค่ะ
อ้าวขอเสียงมือให้สสป้อมนครสวรรค์หน่อยแล้ว
เย้
บ้านใกล้เรือนเคียงคนขยันนะ
พริตครับพริตมา
อ้าว ติมค่ะ
พริตวันนี้ก็มาจากสายใหม่ใช่ไหม
อ้าวน้ำติมบ๊อบเลยแล้ว
ทีมบ๊อบน้ำแข็งบ๊อบ
น้ำแข็งบ๊อบน้ำแข็งบ๊อบ
อ่า ใคร อาจารย์
คนนี้คนนี้พี่ชายผมเด็กมอเกษตรอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดครับ
เย
เว้ลาที่ใครบอกว่าพรรคก้าวไกลเขียนนโยบายในห้องแอร์คุณช่วยดูนะฮะผอ.นโยบายพรรคก้าวไกลหน่อยดู แกเก่งมากเรื่องเกษตรนะครับจบเรื่องเกี่ยวกับมอเกษตรแล้วก็ทำงานกับผมครั้งแรกในช่วงที่เป็นสภาครั้งแรกตอนนั้นเรามีคณะกรรมาธิการวิสามัญการเกษตรแก้ไขปัญหาราคาข้าวราคายางราคาปาล์มราคามะพร้าวราคาสับปะรดนะครับอาจารย์เดชรัตน์ก็เป็นตัวแทนจากภาควิชาการมาทำงานกับพวกเราตอนเป็นอดีตอนาคตใหม่แล้วก็แล้วก็ผมก็ขโมยมาจากมอเกษตรแล้วก็ไม่กลับไปอีกเลยนะครับตอนนี้แกก็เมื่อเช้าแกก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับส้มโอนะสินค้า จี ไอ ที่นี่ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปดูเรื่องอุตสาหกรรมโคนมหลัง lumpy skin กับผมนะครับ
ครับไปไปชิมปลากรายด้วยครับคุณทิม
แล้วก็อ๋อ